โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับผมกีนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกม Piece of Pirate-TH กัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัวละครกันนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลย เติมปงเติมโปรผมก็ไม่ได้อัปเดตนะ เพราะว่าผม ไม่ค่อยเติมอ่ะ แต่ก็จัดมาครับ อ่า ไอ ดี สาย สาย อ่า สายแหวนของผมนะ ตอนนี้สาย ซี Attack นั่นแหละ ผมได้เติมเป็น วี สาม นะ ก็ประมาณ ห้าร้อย ครับ และก็อัปอัปเดตของผมนะ ตัวของผมตอนนี้เป็นแรลลี่นะครับ หลังจากที่ผมดองของมานานแล้วผมก็ได้ทำการแลกเป็นแรลลี่ นี่ได้ทำการแลกเป็นแรลลี่มาแล้ว และก็ไอ้กุมารทองตัวนี้นะครับ ดวงโคตรดีเลยครับ ผมใช้ ห้าสิบ หินในการเปิดกล่องนะ ผมออกสีแดงมาเลย แล้วก็เซตเซตเซตหลักของผมจะมีประมาณนี้นะครับ ใช้เป็นแรลลี่ นามิ วีวี แล้วก็โคนิสนะครับ แล้วก็ตัวละครหลัก ตัวละครหลักจะเล่นเป็น สาย พี Attack นะ ก็ไม่ค่อยสำคัญหรอกครับ ผมไม่ค่อยทำของใส่ตัวละครหลักนะ ตัวละครหลักก็ของก็จะประมาณนี้ครับ ของน้อยครับ นี่ของนามิก็มีเท่านี้ครับ ส่วนของตัวอื่นๆผมก็ทำให้เลือดมันถึงแสนก็แค่นั้นครับ และก็นี่เลย ตัวละครแรลลี่ครับ บอกเลยผมโคตรเสียดายอ่ะ ผมพลาดครับ กิจกิจหนึ่งแสนทองอ่ะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแสนนี่กิจหนึ่งล้านทองอ่ะ มัน มันเยอะเกินไปสำหรับผมอ่ะ ซึ่งผมเล่นแบบไม่เติมไง มันก็เลยยากเกินไปสำหรับเราที่จะสามารถปิดกิจได้ ใน ไอ ดี ตัวนี้ครับผมผมปิดได้แค่ ผมปิดได้แค่กิจกิจสองแสนทองมั้ง เพราะมันเยอะมันเกินตัวไปมากๆครับ ขนาดผมนั่งตีบอสทุกวันนะ นั่งตีบอสทุกวัน โอ้โห ยังไม่สามารถปิดได้เลย ผมว่าแค่นี้น่าจะไม่มีใครแซงอันดับผมได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราไป ดูอะไรต่างๆครับ เอ้ย เดี๋ยวดูในนี้ก็ได้มั้ง นี่ครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงผมจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้สามารถแลกได้นะ สัตว์เลี้ยงตัวนี้เลย ผมใช้เป็น แล้วก็สัตว์เลี้ยงรองก็สามารถแลกได้เหมือนกันครับ เป็นตัวนี้ครับ นี่ผมแลก ผมแลกมาจากกิจอ่าแลกทองนะครับ นี่มันจะมีให้แลกเลย ซึ่งห้ามแลกตัวมิโท เอ้ย มิโนทอรัสเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถ อัพอัพอัพ skill เพิ่มไปได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอีกอีก ไอ ดี หนึ่งผมมีอยู่ มัน มันจะไม่สามารถอัพเป็น skill เปอร์เซ็นต์ได้ครับ ถึงจะเป็นถึงจะยัดยัดไอ้นั่นไปยัดพวกปลาไปเยอะเท่าไหร่ก็ตาม ห้าม ห้ามแลกมานะครับ แลกมาโคตรไม่คุ้มเลย นี่มันจะอัพพวกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นี่วิวัฒนาการใช่ไหมครับ skill พวกนี้ครับ มันจะสุ่มหายังไงก็หาไม่เจอครับ skill พวกเปอร์เซ็นต์นะ ส่วน skill พวกธรรมดาหาเจอปกติครับ ถ้าเป็นมิโนทอเอ้ย ไอไอวัว เอาพูดง่ายๆไอวัว อ่า นี่เลย ส่วนชุดนี้ครับก็สุ่มมาได้นะ เสื้อตัวนี้ผมสุ่มมาได้จาก กิจหาสมบัติ บอกเลย โอ้โห หมดโคตรเยอะอะ น่าจะหลายแสนอยู่นะ สองแสน เออ สองแสนยังไม่ออกอะ เมื่อ เมื่อวานผมสุ่มได้ ผมสุ่มใช้ไปเท่าไหร่วะ ผมสุ่มใช้ไป หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ผมใช้ไปหนึ่งหมื่น แม่งกว่าจะออกให้ นี่อัน แล้วก็ดูอันดับเลเวลนะครับ อันดับเลเวลผมก็อยู่อันดับที่สิบเก้านะ ก็ต้องทำใจครับ เรา เราไม่ได้แบบ เติมเหมือนแต่ก่อน เราเล่นแบบสายฟรี ที่เติมเอา วี สาม มาก็เพราะมัน ที่เติมเอา วี สาม มาก็เพราะมันจะมีออป ออปชั่น ย้าย ย้าย ย้ายของนะครับ ย้าย ย้ายเลเวลอาวุธได้ นี่ ย้ายเลเวลอาวุธได้ แล้วก็มี มีน่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ มีไม่เยอะครับ ออป ออปที่ใช้ได้ของ วี สาม มันน้อยมากเลย แล้วก็มี auto bot ไง นี่ไง มัน auto auto ได้เลยครับ สบายเลย เดี๋ยวเราไปตีลานประลองให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ครับว่าเราจะสามารถสู้ใครได้บ้าง แผนที่ผมจะจัดน่าจะเป็นแผนประมาณนี้ครับ ผมเน้นไปที่แรลลี่นะ ถ้าเราจะไปสู้กับนี่ นี่เป็น ไอ ดี รองผม เดี๋ยวเราไปดู เราไปต่อสู้กับ ไอ ดี รองกันเลยครับ น่าจะขาดขาดครับ เพราะว่า นั่นแหละ เพราะว่า ไอ ดี รองผมต้องรอเวลร้อย ร้อยยี่สิบห้าเลยถึงจะโหดนะ ไอ ดี สาย C Attack ดูดิ แต่ก็แรงนะ มันจะเป็นแบบว่า ว่า อ่า ผมเล่นแบบ แต่ไล่ดีผมจะยัดไปที่ตัวเดียวเลยครับ เพราะว่าถ้าเรายัดไปหลายตัว เราเล่นสายฟรีแบบนี้ ของที่เราทำครับ เราจะไม่สามารถสู้ลานประลองหรือเดินชนได้เลย เราต้องยัดไปที่ตัวไหนตัวหนึ่งเลย แบบนั้นแหละครับ มัน มัน มันถึงจะแบบโหดๆหน่อย เราเล่นสาย อ่า ไม่ ไม่น่าสายฟรีหรอก อ่ะ เอาบอกว่าน่าจะเติมนิดๆนะ นะ สายเติมนิดๆ เติมห้าร้อยอ่ะ เบาๆครับ เบาๆ ตอนแรกที่จริงโปรนี่ผม ผมมี มีตังค์ถึงที่จะเติมเยอะอยู่นะ แต่มัน กิจกรรมของไอดี ไอของเติมมันไม่คุ้มอ่ะ ไอรอบก่อนอ่ะของโคตรคุ้มอ่ะครับ ถ้าคุณเติมประมาณสัก หกพันไหม ปิดโปรเจ็ดพันอ่ะ ประมาณปิดโปร ปิด ปิดเจ็ดพันไปอ่ะ ได้เสื้อ ได้เสื้อมาโคตรคุ้มเลย แต่ก็นั่นแหละครับ คนมาเล่นน้อยแล้ว เรา เราไม่ต้องไปแข่งขันกับใครเยอะขนาดนั้น นี่แหละครับ ชิวๆครับ เอาตัวนี้ ตัวแรลลี่ไปเจอกับโบอา แต่ถ้าจัดแผนดีๆอ่ะ ตัวโบอาผมก็ชนะนะ นี่ครับ ตีสักหนึ่ง หนึ่งรอบพอ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปรีวิวอีกไอดีหนึ่งแล้วกัน ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ อ่า เรา เรา เราจะออกยังไงดีวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไอดี เอาไอดีนี้ไปตีบอสต่อกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ของครบอ่ะ เป็นแผน เป็นแผน ย้ายไปปั๊บ เดี๋ยว ผม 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 <laughs> ผมไม่ใช้โปรแกรมนานนะ โอเค นี่เลย ประมาณเท่านี้ไหม ผมว่าได้อยู่นะ โอเค นี่ก็จะเป็น ไอ ดี รองของผมนะครับ ไอ ดี รองของผม เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย ออกมาด้านนอกเลยก็ได้ครับ นี่ครับ ตัวหลักก็จะมีของประมาณนี้ ของก็ไม่เยอะนะ ตัวที่ผมเล่นก็จะเหมือนเหมือนกันครับ แค่เปลี่ยนจากแรลลี่เป็นโบอาครับ ตัวที่ใช้ก็มีโบอาแคนคอก โบอาแคนคอกของก็จะประมาณเท่านี้นะครับ ตัวนี้ผมแลกจากกิจกรรมนะ นี่ เอ้ย ตัว ไอ ดี นี้ผมสุ่มได้ แต่ ไอ ดี นั้นผมแลก อ่า อ่า ใช่ใช่ครับ ใช่ แล้วก็มีนี่ครับ ผมเอา เอา เอาไอ้แท่นบูชานะครับ มันเป็นกิจกรรมนี้ โอ้โห หาโคตรยากเลย ผม ไอ ดี นี่ผมเติมไป หนึ่งพัน นะ เยอะกว่า ไอ ดี นั้นนิดนึง นี่เลยครับ นี่ ผม ผม ผมแลกจากตรงนี้ อ่า ผมแลกเอากล่องนี้ แล้วผมเปิดได้ ผมอยากได้เพชร อ่า เอ็ม เอส Tag มากเลย แต่เปิดได้มาเป็นเพชร เอช พี นะ ก็ไม่แย่มากครับ ก็ดีกว่าเปิดได้เพชรสองตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ระดับกลางนะ ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่ แล้วก็นี่ครับ บัวแคนคอกผมจะประมาณนี้เลยของ ของประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่ใช้ครับมีนามิ โค เอ้ย วีวี แล้วก็โคนิสเหมือนเหมือนเดิมครับ แผนก็จะเป็นแผนนี้ครับ แผนตีบอสนะ แผนนี้เลย ก็มีอะไรไม่มากครับ เพราะว่ามันก็ต้อง ไอ ดี นี้ต้องรอเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับ ไม่งั้นเราก็ไม่สามารถทำอะไรไม่ได้อะถ้า ถ้าจะเล่นโบอาใช่ไหม เราต้องไปถึงเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของฮาคิอ่ะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยว แล้วก็ของดองเขาก็จะมีหินเศษหิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับ แล้วก็ของ ของ อ่า ของเล็กๆน้อยๆ อันนี้ผมก็ดองไว้ ผมเปิด เปิดช่องให้โบอาไปแล้วหนึ่งช่อง หินนี่ผมว่าผมความคิดของผม ผมเก็บว่าว่าจะใช้ไม่แลกซาโบ มันต้องใช้สามร้อย สามร้อยหิน หรือไม่ก็ผมจะเอาไว้ใช้กิจกรรมใช้ทองครับ ไอดีนี้ก็ดองได้แสน หนึ่งแสนสามหมื่นแล้ว ก็ถ้ากิจกรรมใช้ทองมารอบหน้า ผมว่าผมน่าจะปิดกิจกรรม หนึ่ง เอ็ม ได้อะถ้ามา หนึ่ง เอ็ม นะ หนึ่งล้านนะ ถ้ามาหนึ่งล้านผมสามารถปิดได้อะเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปไอ้นั่นกันเลยครับ ไปตีลานประลองกันเลย แล้วก็เหตุผลที่ผมเลือกใช้โบอาแทน อ่า อะไรวะ พลเรือเอกคนนี้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ อ่า อาโอคิริใช่ไหม อาโอคิริ อ่า เพราะว่ามันโบอามันตีปกติอ่ะ ตีปกติ damage ที่ damage ที่สองของมัน มันจะเป็นแบบโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวไป นี่ครับ damage ที่สองของโบอาดูดิ โคตรแรงอ่ะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่ ulti หมู่ครับ มันไม่ ulti หมู่ เพราะว่าเรายังไม่เวล ร้อยยี่สิบห้าไง ก็ประมาณนั้นแหละ มันก็มีข้อดีข้อเสีย แต่ตัวนั้น ตัว อาร์ โอ เค อ่ะ ผมไม่ได้ใช้ ulti ดิ เพราะว่ามัน ไอ้พวกเวลสูงๆเขาจะใช้เป็นนามิกัน มันก็เท่ากับศูนย์เปล่าครับ ผมเลยใช้เป็นโบอาดีกว่า โบอาก็ตอบโจทย์กว่าเยอะครับ ดูดิ คุณ คุณจะคิดว่าผมมาตีเวลน้อยไหมก็เวลน้อยครับตีเวลเวลเยอะกว่านี้ไม่ไม่ไหวครับไม่ไหวดันดันลานไม่ไหวแล้ว ดันลานมันมีแต่ V พวกเขาเติมกัน วี หก วี ห้า อะไรกัน V วี ห้า วี หก วี แปด กันเยอะอะสู้ไม่ไหวครับ แล้วก็ผมออกออกออกตัวช้ากว่าคนอื่นด้วยนะผมเล่นช้ากว่าพวกเขาประมาณหนึ่งวันไหม ผมน่าจะเล่นช้ากว่าพวกเขาหนึ่งวัน เลเวลก็จะตามๆหน่อย ก็ประมาณนั้นแหละครับนี่เดี๋ยวเราไป มันก็ไหวชิวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาคนสูสีสูสีให้ สูสีสูสีกับผมผมว่าไปหาไอ้คนนี้เลยครับ เขาอยู่กิลนอตนะเขาชอบมาตีผมมากเลยคนนี้ อ่าผมว่าผมว่าน่าจะไหวกับเขาเลยนะ เขาเวลร้อยสิบครับผมเวลร้อยเจ็ด นี่คนนี้แหละครับชอบมา ชอบมาตีผมมากเลย ไม่รู้เป็นไร เขาตีทั้งสองไอดีนะ เขาอาจจะมาลองของก็ได้เห็นว่าผมไม่โหดไง เอาดีเอาดีเจอผมครับ เขาได้ใช้ตีก่อนนะ เราจะหายไหมนี่ ถ้าเราได้ตีอีกทีหนึ่งอะตัว ตัวเขาน่าจะหายโหใครมามาเปิดเพลงโอ้ไม่หายวะ โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่เราเราโอ้ย สวยครับตายครับตัวแบกของเขาตายแล้วเขาก็เล่นหนึ่งตัวเหมือนกัน หนักๆแบบหนึ่งตัวตัวที่เหลือน่าจะไม่ใช่ปัญหาแล้ว ไม่อยู่ตั้งนานไม่ไม่ไม่มีรถโฆษณาเพลงมานะโฆษณาพวกอะไรอะบิ๊กซงบิ๊กซีอะใช่ไหม แม่งอยู่ดีมาเฉยเลยตอนอัดคลิปนี่ <laughs> โอเคครับชนะครับคนนี้ เดี๋ยวเราไปหาคนไหนดีคนไหนสูสีอีกบ้างเอ่อ คนที่เราพอสู้ได้ คนนี้มีแรลลี่อะเดี๋ยวเราลองไปลองไหม ไปกันครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะกับแรลลี่เขาอะเขามีแรลลี่อะ เวลเวลเขาอาจจะน้อยกว่าเราอะแต่แต่แต่เขามีแรลลี่อะอันนี้คือปัญหาของเราเลยครับ ดูดิเฮ้ยไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าแต่ถ้าเขาได้อันติก็ไม่แน่นะ ผมว่าเวลเวลก็มีมีส่วนนะคนนี้น่าจะไม่ได้เติมนะครับคนนี้น่าจะเติมอยู่แต่น่าจะเติมน้อยเหมือนผมอะเพราะว่าของเขาก็ไม่ไม่ได้เยอะมากนี่ไงของเขาของเขาปกติเท่าๆผมเลย เขาเขาออกตัวช้าด้วยครับคนนี้ถ้าเขาออกตัวเท่าผมก็ผมน่าจะไม่ไหวว่ะ โอเคคนนี้ก็ยังไหวอยู่ เดี๋ยวเราไปดูลานกันครับดูลานกันเดี๋ยวผมจัดจัดแผนตีสู้แบบตัวหลักของผมให้ดู ตอนนี้ตัวหลักของผมตีบอสอยู่ใช่ปะแผนนี้น่าน่าน่าจะไหวครับน่าจะไหว ถ้าถ้านามิลดลดโทสะโดนตัวตัวหลักของผมโดนแรลลี่อะ ดูดิดูดิ เข้าโคตรแรงอ่ะ นี่ถ้าถ้าถ้านามิไม่โดนนี่ก็แพ้สวยครับนามิโดนครับ ไม่รอดครับตัวหลักผมตัวหลักตัวหลักผมไม่รอดแล้ว โดนติโบอาหนึ่งทีตายแน่นอน นั่นไงครับ ถึงจะมีแรลลี่อ่ะแล้วก็ของเท่ากันแต่ก็มันอยู่ที่แผนครับ ผมว่าถ้าตัวรองผมนี่ถึงเวลร้อยยี่สิบห้านะผมว่าตัวแรลลี่น่าจะสู้ไม่ไหววะเพราะโบอามันตีกระจายไง ประมาณนี้เลยครับ โอเคเอ้ยผมลืมแนะนำโปรเลยโปรโปรที่ผมว่าไม่คุ้มนะเอาเป็นโปรโมชั่นนี้เลยครับ นี่เลย ผมว่าของของรอบก่อนดีกว่านะดูดิโปรเติม สองหมื่น ก็น่าจะ ห้าพัน ไหม ห้าพัน หรือ เจ็ดพัน นี่แหละน่าจะ ห้าพัน ครับ สองหมื่น เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ มันดีสุดก็แค่กล่องเลือกผลไม้เจ็ดดาวแล้วก็ เสน่ห์โบราณนะ นี่คือดีสุดแล้ว แล้วก็ถ้าดีๆอีกหน่อยก็จะเป็นเพชรไหม เพชรสิบดาวตัวนี้ ก็โปรนี้ก็ก็ปิดได้ครับใครเศรษฐีหน่อยก็จัดเลยครับแต่ก็ ย้ายจกแบบผมก็ขอผ่านครับผม ถ้าอยากให้รีวิวอะไรหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับแล้วก็สามารถมาอยู่กิลด์ด้วยกันได้นะครับกิลด์ของผมอยู่ที่ค่ายเซานะครับนี่เลย อ่าผมก็ไม่ใช่หัวกิลด์หรอกครับหัวกิลด์ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วก็เหลือแต่ผมแล้วเหลือแต่ผมเป็นได้เป็นรองกิลด์ทั้งสองไอดีอ่ะ ก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่อยาก ที่อยากที่จะให้ช่วยดันปาร์ตี้ต่างๆก็ บอกได้ครับพิมพ์ช่องช่องแชทในกิลด์บอกได้เลยถ้าเข้ากิลด์มานะ ผม on ก็เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ on หลังตีบอสหลังตีบอสทักบอกผมได้เลยผมอยู่หน้าจอแน่นอนนะครับก็สามารถขอเข้ามากันได้นะครับ โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ